สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับ สำหรับเช้านี้ครับเป็นวันที่5ธันวาเนาะครับ พอดีครับผมออกมาทำธุระข้างนอกนะครับ ของเช้าวันที่5ผมได้มาเจอเหตุการณ์หนึ่งครับ ขณะที่ท่านผู้ชมครับรับฟังผม กำลังเว้าอยู่ตอนนี้ นะครับท่านผู้ชมสังเกตเห็นบ่ครับ รถ ที่ต่อแถวกันครับเรียงยาว นะครับ แล้วก็ มีข้าวนะครับบนกระบะรถ ผมจะให้เบิ่งครับ นี่นะครับปลายแถว ส่วนหัวแถวครับอยู่โน่นแหละครับ มองไปสุดลูกหูลูกตา นะครับเป็นลุงสีใหญ่นะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ พอดีนะครับผมออกมาเจอ ผมก็เลย อยากให้ ท่านผู้ชมนะครับ ได้หู้ได้เห็นนะครับ ว่าเหตุการณ์ของเช้านี้เกิดอย่างขึ้นนะครับสำหรับเช้าวันที่5ธันวา นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้รถก็อยู่ประมาณ ด้วยสายตา ก็น่าจะ 1,000 กว่าคันแล้วนะครับ รอบเช้านะครับรอบเช้า มื้อนี้ครับเป็นมื้อ ดีนะครับ ชาวไร่ชาวนานะครับได้ พร้อมเพรียงใจกันนะครับ นำเข้ามาขายให้กับทางโรงสีนะครับ เฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวนะครับเหตุการณ์แบบนี้เฉพาะมื้อนี้มื้อเดียว จุดนี้ครับผมได้ ขึ้นมายืนอยู่ บนรถ นะครับ6ล้อนะครับขออนุญาตเจ้าของรถเพิ่นนะครับขึ้นมาเก็บภาพมุมสูงให้เห็น ว่าความยาวของขบวนครับรถที่เลี้ยงแถวนะครับกำลังจะรอ ทยอยขายเข้ากันนะครับมุ่งหน้าสู่โรงสีตอนนี้ครับ เป็นถนนนะครับเขมราช มุ่งหน้าสู่อุบลนะครับ แต่ที่ผมได้ หันนะครับหน้ากล้องไปตอนนี้มุ่งหน้าสู่ อำเภอเขมราชนะครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับมาจะมุ่งหน้าสู่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนั่นคือตัวเมืองนะครับ หลังจากที่ผมได้เก็บภาพตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยครับ ผมจะลงไปข้างล่างขี่รถเครื่องครับคันที่จอดอยู่ด้านข้างครับ สีชมพูนะครับ สีพาเลาะ นะครับ เบิ่งความยาวของ ขบวนรถนะครับ ที่ต่อแถวเรียงรายกันครับรอจำหน่ายเข้า ไปกันครับไปเบิ่งผมจะพาขี่รถเลาะครับไปเรื่อยๆ ให้ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับบรรยากาศสำหรับเช้านี้วันที่5ธันวานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับชาวบ้านพร้อมใจกันขายข้าวมื้อนี้มื้อเดียวครับ เหตุการณ์แบบนี้ที่จะมีให้เห็นนะครับ ภายใน1ปีนะครับ มีเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับ กะ ตื้นตาตื้นใจดีนะครับ เห็นแบบนี้แล้ว เห็นชาวบ้านนะครับ พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ บ่ได้นัดหมายนะครับ มาแบบบ่ได้นัดหมายนะครับ ภายในวันที่นะครับ วันที่5ธันวาเท่านั้น ไปเบิ้งครับ ความยาวของขบวน ตอนนี้ครับ ที่ ผมนะครับ ประเมินด้วยสายตาความยาวก็น่าจะอยู่ประมาณ3กิโลแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลายแถวนะครับ จนฮอดต้นแถวนะครับนั่นคือจุดที่โรงสีนะครับ รับซื้อข้าว แต่ละคันนะครับบ่ว่าจะเป็นรถไถ รถกระบะ รถหกล้อ หรือว่ารถอีแตนนะครับ หรือว่ารถไถนาเดินตาม นะครับ มีทุกรถนะครับที่จอดเรียงรายกันอยู่ตอนนี้ แต่ส่วนมากนะครับจะเห็นเป็นประเภทของรถกระบะนะครับ ส่วนข้าวนะครับคาดว่านะครับ ผมก็ไม่ได้สอบถามชาวบ้านนะครับ ก็น่าจะเป็นข้าวเหนียวบ้างนะครับข้าวเจ้าบ้างนะครับกะ ปะปายกันไปนะครับ แต่ว่าอันไหนจะหน่อยจะหลายอันนี้บ่รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สอบถาม ตอนนี้ครับผมได้ ขี่รถนะครับ ออกจาก ปลายแถวนะครับของขบวน มาถึงจุดนี้ครับก็มาประมาณกิโลกว่าๆแล้วนะครับ อีกประมาณกิโลเศษนะครับ ก็จะไปถึงจุดหมายครับนั่นก็คือโรงสีข้าวนะครับ เบิ่งเอาครับ เป็นเหตุการณ์ที่ ตื่นตาตื่นใจดีเหมือนกันนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ ชาวบ้านพร้อมใจกันเอาข้าวมาขาย ทาง บ้านท่านผู้ชมครับที่เขามารับชม นะครับ มีบ่ครับเหตุการณ์แบบนี้ทางนนท์ครับ สำหรับวันที่5ธันวานะครับ ถ้าหากมีนะครับ FC ท่านใดนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่เขามารับชมทุกท่านนะครับ ลองเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งกันนะครับ จุดนี้นะครับจะขึ้น อำเภอเขมราฐ นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนอีกฝั่งนะครับ ที่ขับรถสวนนะครับบ่แม่นขับรถไปทางเดียวกันนะครับ จุดนั้นนะครับ ข้ามเกาะไปจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ครับผมก็ขับรถมาเรื่อยๆครับ ก็เหลืออยู่ประมาณกิโลหนึ่งนะครับก็ จะถึงแล้วนะครับ จุดรับซื้อข้าวนะก็คือ โรงสีใหญ่ นะครับ เมื่อผมเห็นแล้วนะครับก็ เลยนะครับได้เก็บภาพเก็บบรรยากาศแล้วก็เก็บวิวทิวทัศน์นะครับบรรยากาศชาวไร่ชาวนาบ้านนอกอีสานบ้านนานะครับพร้อมใจกันมาขายข้าวภายในมื้อนี้มื้อเดียวนะครับที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้ นะครับ ถ้าหากว่า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามารับชม หลังจากที่รับชมคลิปมีความคิดเห็นแบบใดมีแนวคิดแบบใด ลองทักมาบอกผมเด้อเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะครับ ว่า เกิดความคิดแบบใดนะครับก็ลองเมนมาบอกผมนะครับ บ่ว่ารถไถบ่ว่ารถปิกอัพบ่ว่ารถกระบะ มีทุกประเภทนะครับมีทุกประเภท ส่วนสองฝั่งทางนะครับก็ เป็นบ้านเฮือนนะครับของประชาชน โอ้ยผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับพี่น้องเหตุการณ์แบบนี้ อดบ่ได้ครับที่จะเก็บภาพให้ทุกท่านได้เห็นได้รับชมกัน ส่วนซอยนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหันมุมกล้องให้เบิ่งครับ ก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้นะครับจะเข้าไปสู่หมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ อีกบ่กี่เมตรครับอีกบ่กี่เมตรนะครับที่ จะถึงจุดหมายแล้วนะครับนั่นก็คือ ต้นขบวนนะครับนั่นก็คือจุดของโรงสีมาเบิ่งครับ ตอนนี้ที่เห็นแบบนี้นะครับเพราะว่า โรงสีนะครับยังบ่ทันได้เวลาเปิดนะครับ ถ้าหากว่าเห็นโรงสีเปิดนะครับก็จะเห็นรถนะครับทยอย ไหลไปเรื่อยนะครับ สลับสับเปลี่ยนไปขั้นออกขั้นเข้า มีบ่ครับทาง บ้านท่านผู้ชมนะครับมีเหตุการณ์แบบนี้บ่นะครับสำหรับเช้าของวันที่5ธันวานะครับ คาดว่ากว่าจะเสร็จได้นะครับรถกอพันคัน เอาเป็นว่าพันขึ้นแล้วกันครับมื้อนี้กว่าจะค่ำ โอ้2 ทุ่มสิแล้วบ่นะครับ เดี๋ยวจังใดนะครับเดี๋ยวรอบแลงผมจะออกมาเบิ่งอีกทีนึงอัปเดตได้เบิ่งอีกทีนึงนะครับว่าจะเสร็จประมาณจักทุ่มนะครับแต่ที่เห็นกันตอนนี้ครับเป็นรอบเช้า คันใดที่มาต้นๆน่าจะออกมาตั้งแต่ประมาณตี 5เศษๆนะครับคันใดที่อยู่ได้อยู่หัวแถวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือก็ถือว่าอยู่แบบต้นๆนะครับของหัวแถว เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับจุดที่โรงสีใหญ่ติดตั้งใกล้แล้วครับใกล้แล้วแป๊บหนึ่ง ใกล้สุดหัวขบวนแล้วนี่ครับจุดนี้ครับ โรงสีใหญ่ครับตรงนี้ที่เพิ่นเข้าแถวต่อแถวกันเรียงรายนะครับที่จะ นำเข้ามาขายนั่นคือจุดนี้นะครับ ตอนนี้ครับผมได้จอดรถนะครับผมจะหันมุมกล้องครับให้เบิ่งอีกที นี่แหละครับต้นแถว ครับ สำหรับเช้านี้นะครับกับซีมาพ่อกันนะครับ เพียงสำนี้นะครับเดี๋ยวมารอเบิ่งอีกที่หนึ่งครับรอบเย็นเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ แต่จังไหนนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนจากกันนะครับมื้อนี้เป็นวันที่5นะครับ5ธันวานะครับ ก็ขอให้นะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแห้งกันทั่วหน้านะครับตลอดปีนะครับ ของปีใหม่ที่จะมาถึงนะครับขอบคุณหลายๆครับ